I'm so proud of you. I'm so proud of you too. สตรีมครับวันนี้สตรีมครับ I don't understand but I understand you. 22ที่ ไบเทคเมืองทองธานีครับ ได้ ทำอาหารไม่ได้ทำอาหารไม่ได้ครับผม บ้านนี้คือมันทำอาหารยากครับเพราะว่าแมวมันพร้อมที่จะ ตะเกียกตะกายทุ่มเทไปที่เตาไฟตลอดมันอันตรายเกินไปครับ คืนนี้ stream เกมอะไรเดี๋ยวว่ากันหน้างานครับผมว่ากันอีกทีนึงเนาะ คืนนี้สำหรับเรื่องคืนนี้เดี๋ยวว่ากันหน้างานอีกรอบนึงดีกว่าครับเพราะว่าก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวรอดูอีกรอบนึง เอาจริงนะแต่งหน้าตัวเองเป็นคนที่แต่งหน้าตัวเองไม่เป็นเป็นคนที่แต่งหน้าทำผมไม่เป็น no เลย เรื่องนี้คือ no เลย โป้งโป้งโป้งชิตังเมโป้งเหรอ เรื่องนี้คือ no เลยทำผมก็ไม่ใช่มีมิสวิตครับที่แบบทำผมเก่งแต่งหน้าเป็น no เลย เห็นทุกคนครับ เนี่ยจะไปแล้วเนี่ยชวนคุยกันเนี่ย ไม่เห็นคลิปเต้นวันนี้โทษใครไม่ได้นะ นอกจากจะเอานิ้วชี้ขึ้นมาแล้วก็หักกลับมาตรงเนี้ย นะ live stream เกมด้วยครับผม บอกก่อนนะไม่เห็นคลิปเต้นวันนี้โทษใครไม่ได้นะ ชี้นิ้วขึ้นมาแล้วเอานิ้วหักเข้าตัวเองนะแล้วบอกว่าตัวฉันเองนี่นาที่เป็นคนชวนแปลรัฐวิทย์คุย ผมบอกก่อนนะ เรื่องจริงด้วย เนี่ย แล้วเดี๋ยวเจอกันไม่คาถานารูโตะก็ไข่พะโล้โป๊ะ stream ช่อง